ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาไทย ยังคงมีเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาอยู่ สามจุดหก ล้านคน หรือคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น เด็กฐานะยากจน เด็กพิการ หรือเด็กที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย และอีก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน หรือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเด็กที่ไม่มีฐานข้อมูลในการศึกษาไทย นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องครูขาดแคลน ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพทางการศึกษาต่ำลง และอีกประเด็นที่สำคัญเมื่อพูดถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาไทยแล้ว นั่นคือปัญหาการขาดแคลนหนังสือ ซึ่งสำนักนโยบายและแผนการศึกษาได้ระบุว่า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมปีที่หก จำนวน สามล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คน หรือคิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดที่ยังขาดแคลนหนังสือเรียน วัตถุประสงค์โครงการความรู้มือสอง Second Hand Knowledge มีวัตถุประสงค์ในการแบ่งปันหนังสือและเป็นสื่อกลางของการส่งต่อความรู้ เพื่อให้ผู้ที่ขาดแคลนได้เข้าถึงความรู้ และทำให้ได้รับประสบการณ์ในการอ่านหนังสือหลากหลายประเภท เพื่อพัฒนาศักยภาพกระบวนการคิด วิเคราะห์ เพื่อให้ทุกๆคนได้รู้ว่าความฝันของตัวเองคืออะไร เพื่อที่จะได้เป็นบุคลากรคุณภาพในอนาคตให้แก่ประเทศไทยได้ จากปัญหาดังกล่าวทำให้โครงการของเรามีแนวคิดที่จะแบ่งปันความรู้และเป็นสื่อกลาง จึงได้สร้างช่องทางโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok และ Instagram ในชื่อ Second Hand Knowledge โดยเนื้อหาด้านในทั้งสองแพลตฟอร์มให้เกร็ดความรู้ รวมทั้งมีการแนะนำหนังสือต่างๆ และแนะนำสถานที่ในการรับบริจาคหนังสืออีกด้วย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เอ่อมูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะคะ แล้วก็เราก็อยู่กับพี่จอนนะคะ
ดีครับพี่จอนครับผม
มูลนิธิบ้านนกขมิ้นเนี่ยคือเป็นมูลนิธิเกี่ยวกับอะไรคะ
เราเป็นบ้านเด็กกำพร้านะครับผมก็ดูแลเด็กมีจะมีอยู่สามสาขา มีเชียงใหม่สุโขทัยแล้วก็กรุงเทพครับผม
อืม
เด็กกำพร้าก็จะมีอยู่สามเหตุผลใหญ่ๆนะครับก็อย่างเช่นอันดับแรกก็คือพ่อหรือแม่เสียชีวิตครับ
ติดต่อ ค่ะ
อันที่สองคือพ่อหรือแม่เขาติดคุกนะครับอ่าอันที่สามคือพ่อหรือแม่เขาแบบเหมือนเป็นโรคหรือว่าเป็นทุพพลภาพอะไรเงี้ยไม่สามารถที่จะดูแลลูกๆได้ครับผม
อืม หมู่อ่ามูลนิธิบ้านนกขมิ้นเนี่ยจะมีหน้าที่มาดูแลโดยเฉพาะเลยเหรอคะแล้วก็ให้เป็นแบบที่พักกับเด็กกำพร้า
อ่าจริงๆแล้วเราเป็นองค์กรเหมือนคล้ายๆเอกชนนั่นแหละครับผม
เอกชน
อ่าเริ่มมาจากพ่อเออร์วินเขาจะเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
อืม
อ่า เมื่อประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้วอาจจะประมาณสามสิบสาม
ค่ะ
สามสิบสี่ ปีเนี่ยเขาเป็นสจ๊วตแล้วก็เขามาเรียนภาษาไทยที่รามคำแหง
ค่ะ อืม อ๋อ
ครับหลังจากนั้นเขาก็เจอเด็กข้างถนนเด็กที่อยู่ที่ไม่มีบ้านอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รับมาดูแลครับผม
อืมค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มจาก ไม่กี่คนครับจนตอนนี้ก็ ก็ ผ่านเวลามาสามสิบกว่าปีเนาะก็มีหลายรุ่นที่จบไปหลายรุ่นที่เด็กๆแล้วก็ที่พิเศษสำหรับที่นี่ก็คือว่าตามกฎหมายอ่ะเราจะดูแลเด็กได้
ค่ะ
แปดถึงสิบแปด ปีเป็นสถานสงเคราะห์นะครับแต่สำหรับที่นี่ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนเนี่ยเขา
ค่ะ
ต้องตั้งใจเรียน
อืม
สิบแปด ปีนี่
อืม
ประมาณมอะไร
อ่ามหกแล้วจบการศึกษาแล้ว
อ่ามหกนะครับ มหกจบไปทำอะไรได้ไหม
ก็อาจจะยังทำไม่ได้มาก
ใช่ไม่ได้มากเพราะว่าติดเรื่องกฎหมายติดนั่นนั่นนี่นี่อะไรเงี้ยแต่สำหรับเด็กที่เขาตั้งใจเรียนเขาอยากเรียนจริงๆสำหรับที่นี่ก็จะส่งให้เขาจนเรียนจบปริญญาตรีครับผม
ใช่ใช่ ค่ะ อืม แล้วคืออันนี้ถามได้ไหมคะว่าแบบทุนส่วนใหญ่อะไรยังไงหรือว่าเป็นองค์กร
อ๋อ จริงๆเราก็เริ่มจากอ่ากลุ่มคนชาวสวิตเซอร์แลนด์เนาะเขาส่งเงินมาแต่เนื่องจากว่าหลายๆระยะเวลาก็ผ่านมาเนี่ยก็คือว่าเราก็ต้องหาทุนเองอ่า
อืม อ๋อ อืม ค่ะ
พอถึงระยะเวลาหนึ่งเราก็ต้องดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยครับก็เงินส่วนใหญ่ก็จะมาจากอ่าผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าคนที่เข้ามาบริจาคอย่างเช่นเข้ามาบริจาคพวกข้าวสารอาหารแห้งของกินของใช้ต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ดูแลเด็กตามบ้านครับผม
เข้าใจดี ค่ะ อ่าเข้าใจ อืมแล้วที่นี่มี
เด็กมีปะ ครับ
จัดกิจกรรมอะไรให้น้องๆยังไงบ้างคะ
อ๋อก็มีเลี้ยงอาหารได้ครับถ้าเกิดว่าเข้ามาเลี้ยงอาหารเข้ามาจัดกิจกรรมอย่างเช่นมาเล่นกับน้องๆได้มาดูแลเด็กในศูนย์ได้อะไรเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ อืม ค่ะแล้ว
อืม
ถ้าสมมติว่าจะมาสถานที่เนี้ยค่ะมูลนิธิบ้านนกขมิ้นตรงเนี้ยค่ะบอกบอกบอกบริเวณหน่อยได้ไหมว่าอยู่แถวไหน
ครับ อยู่เสรีไทยสิบเจ็ดนะครับใกล้ๆแยกนิด้าห่างจากแยกนิด้าประมาณสองถึงสามร้อยเมตรนะครับผมเข้ามาที่ซอยเสรีไทยสิบเจ็ดแล้วก็ก็
ค่ะ
ยังไงดี
ก็ประมาณนี้เนาะโอเคค่ะเป็นโครงการเด็กเอ่อเหลือขอตรงนี้ก็คือเป็นเครือเดียวกันไหมคะ
<laughs> ครับผม ไม่ยาก อ๋อโครงการ โครงการเหลือขอเราทำงานร่วมกันคือว่าสิ่งที่เขาทำคือว่าเขารับบริจาคของเนาะอันไหนที่เหมาะกับเด็กแล้วก็จะส่งต่อให้กับเด็กใช้อันไหนที่ไม่เหมาะกับเด็กอย่างเช่นเสื้อผ้าวัยรุ่นหรือว่าเสื้อผ้าผู้ใหญ่เงี้ยเราจะนำไปขายแล้วนำมาเป็นทุนทรัพย์ในการดูแลน้องๆจ่ายค่าน้ำค่าไฟอาหารอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อ่า ค่ะอืมแล้วถ้าสมมติว่ามีคนสนใจมาร่วมบริจาคให้กับน้องๆเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
พี่จอนมีอะไรแนะนำไหมคะแบบว่าน้องๆส่วนใหญ่ตอนนี้คืออยากได้อะไรอยู่ในวัยไหนอะไร
อ๋อจริงๆเราก็ต้องการทุกอย่างนอกจากทุนทรัพย์แล้วสามารถบริจาคเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งอะไรอย่างนี้ได้ครับผม
หรือว่า ค่ะ แล้วมีอะไรที่แบบว่าอืมแบบว่าได้รับบริจาคแล้วรู้สึกว่าเอออันนี้ไม่จำเป็นก็ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อที่เราไม่ได้รับจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่โต๊ะตู้เตียงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราเราไม่มี
อ่าโต๊ะเตียง ค่ะ
ที่เก็บใช่ใช่ใช่ครับ
พื้นที่ที่อืมโอเคค่ะ
ถ้าเป็นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรครับรับหมด
อืม